ยามเที่ยงวันเด็กๆวิ่งเล่น หัวเราะดังเหมือนเสียงระฆัง
ณ โรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาว เด็กๆกำลังเล่นกันสนุกสนานภายในบริเวณโรงเรียน ขณะเดียวกัน ฟาวาแอบกินขนมหวานอยู่ที่โต๊ะภายในห้องเรียน โดยไม่แปรงฟันหลังอาหาร
แต่ในใจรู้ ฟันเริ่มจะไม่ไหว
เฮ้ ฟาวา เมื่อกี้กินอะไรนะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ขนมเล็กๆนะ
ถ้างั้นก็แปรงฟันด้วยนะ อย่าลืมล่ะ
ในขณะที่ฟาวากำลังเคี้ยวขนมอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น เขาเกิดปวดฟันรุนแรงอย่างกระทันหัน
โอ้ย ปวดฟัน
KruMing ครับ ฟาวาเขาปวดฟันมากเลยครับ
โอเค เดี๋ยวครูพาไปห้องพยาบาลก่อนนะลูก
ผมกลัวไปหาหมอฟันครับ
นาอัมได้ตั้งโครงการตามรอยผีฟันดำ โดยชวนเพื่อนๆมาช่วยกันค้นหาพฤติกรรมเสี่ยงในโรงเรียน
ถ้าเราไม่แปรงฟันหลังอาหาร อาจเป็นจุดเริ่มต้นของฟันผุได้นะ
ฉันไม่ได้แปรงมาหลายอาทิตย์แล้วล่ะ
ไม่เป็นไร เริ่มวันนี้ก็ยังทันนะเพื่อน
อย่าปล่อยให้ผีฟันดำคุมใจ ลุกขึ้นมาเริ่มใหม่แค่เรากล้า จากวันนี้จะเปลี่ยนเป็นฮีโร่ของตัว
เด็กๆ ช่วยกันตกแต่งมุมสุขภาพฟันใกล้โรงอาหาร ด้วยการทำโปสเตอร์ฮีโร่ฟันดี
มุมนี้ครูให้ชื่อว่า ยิ้มสดใสทุกเที่ยงดีไหม
เยี่ยมเลยครู เสียงเพลงก็น่ารักด้วย
สะกดรอยผีฟัน แล้วผลักมันไปให้ไกล
โรงเรียนได้เปิดตัวแอป ฟันดี สองสองสอง ให้เด็กๆ บันทึกการดูแลสุขภาพช่องปาก
แปรงฟันวันละสองครั้ง แปรงนานครั้งละสองนาที และหลีกเลี่ยงกินหลังแปรงฟันสองชั่วโมงนะครับ
ไม่ต้องอายนะฟาวา แค่เริ่มบันทึกวันนี้ก็เป็นการดูแลตัวเองแล้ว
ผมจะลองดูครับ แต่ผมยังกลัวอยู่นะครับ
อย่าปล่อยให้ผีฟันดำคุมใจ ลุกขึ้นมาเริ่มใหม่แค่เรากล้า จากวันนี้จะเปลี่ยนเป็นฮีโร่ของตัวเองฟันดี
เวทีประกวดนิทานฟันดีเริ่มขึ้น KruMing เสนอให้ฟาวาเล่าประสบการณ์ตัวเอง
นายไม่ได้เล่าเพื่อโชว์ แต่เพื่อช่วยเพื่อนที่กลัวเหมือนนาย
สวัสดีเพื่อนๆน้องๆชาวพลสทุกท่านครับ
ผมเคยกลัวหมอฟัน กลัวจนไม่กล้าแปรงฟัน แต่วันนี้ผมขอหยุดผีฟันดำด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยนครับ
เจ็บให้เป็นพลัง ฟาวากล้าขึ้นเวที
เด็กทั้งโรงเรียนได้เข้าร่วมแอปฟันดี สองสองสอง เพื่อวางระบบดูแลฟันดีกันอย่างถ้วนหน้า
อย่ารอให้ผีฟันดำเข้ามาเตือน
เพราะฟันดีเริ่มที่วันนี้ เพื่อยิ้มยั่งยืนในวันหน้า
ยิ้มให้กว้างอย่างมั่นใจสุขภาพฟันดี เริ่มได้ตอนนี้ เพราะฮีโร่ในเรื่องนี้ ไม่ใช่ใครนั่นแหละเราคนนี้